เขาตังกวนเป็นภูเขาลูกเล็กๆ ตั้งอยู่บริเวณปลายแหลมในตัวเมืองสงขลา ทางไปแหลมสนอ่อน การขึ้นยอดเขาตังกวนนั้นจะมีบริการลิฟต์ขึ้นยอดเขา ค่าบริการผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 20 บาท หรืออาจจะเดินเท้าขึ้นบันไดนาคก็ได้ บนยอดเขาตังกวนเป็นที่ประดิษฐานเจดีย์พระธาตุคู่เมืองสงขลา ซึ่งสร้างในสมัยอาณาจักรนครศรีธรรมราช เป็นศิลปะสมัยธรวดี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มาเคารพสักการะ และในเดือนตุลาคมของทุกปี จะมีพิธีห่มผ้าองค์เจดีย์ ประเพณีลากพระ และตักบาตรเทโวอย่างยิ่งใหญ่ จากที่แห่งนี้สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองสงขลา และทิวทัศน์สองทะเล อีกทั้งยังสามารถเห็นเกาะหนูเกาะแมว เมื่อมองไปอีกด้านหนึ่ง จะเห็นสะพานติณสูลานนท์และอาคารโบราณ ย่านเมืองเก่ามากมาย ที่สวยงามไม่แพ้การมองจากด้านล่าง และส่วนที่ไม่ควรพลาด คือจุดที่มองเห็นหาดสมิหลาสงขลา ท้องทะเลฝั่งอ่าวไทย ที่โค้งหาทะเลอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบสงขลา เป็นที่มาที่เรียกชื่อเมืองสงขลาว่า สองทะเล บริเวณด้านล่างของเขาตังกวน มีลิงอาศัยอยู่จำนวนมาก ซึ่งมักจะออกมาทักทายนักท่องเที่ยว จนกลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเขาตังกวน